ถูกที่สุด แม่นที่สุด แข็งแรงที่สุด แบล๊กอีดีชั่น สองเก้าเก้าเก้า ส่งฟรี แบล๊กอีดีชั่น ตัวนี้นะคะ อยู่ในตระกูลหนังสติ๊กนะ ตัวนี้สามารถโหลดลูกได้ครั้งละ สามสิบห้า ลูกเลยนะคะ หนังสติ๊กตัวนี้นะคะ สามารถไล่สัตว์ป่าไล่นกนะคะ ที่มารบกวนพืชไร่พืชสวนของเราสามารถพกพาได้เลย อ้อมรับประกันสินค้านะคะ ตัวนี้ถ้าสินค้าแตกหักเสียหายเคลมอันใหม่ให้ฟรี ตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายสามารถแกะของดูก่อนได้เลย
เนี่ย
หนังสติ๊กรุ่นนี้นะคะ ตัว body เขาจะเป็นโลหะทั้งตัวเลยนะคะ ตั้งแต่ roller รางนะคะ แล้วก็ท้ายส่วนท้ายเป็นโลหะสามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ตามมาด้วยยางนะ ยางจะขนาด ห้าคูณสิบสาม นะคะ ทั้งหมด แปด แรงดึงเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลย รับประกันความแรงแน่นอนค่ะ ตามมาด้วยสายสลิงนะคะ สายสลิงตัวนี้จะเป็นสายสลิงขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ตรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ ชุดนี้นะคะของแถมจุใจไปเลยนะคะ กับเลเซอร์ตัวนี้นะ มีแสงสีแดงให้เหมาะสำหรับงานกลางวันและงานกลางคืนได้เลยนะคะ ยังมีลูกเหล็กขนาด แปด มิลให้อีก สามสิบ ลูกไปเลยนะคะ หรือว่าใครจะซื้อเพิ่มก็จัดได้เลยจ้า หากท่านใดที่สนใจหนังสติ๊ก แบล๊กอีดีชั่น รุ่นนี้นะคะ อ้อมรับประกันความแรงความแม่นและความแข็งแรงนะคะ สามารถติดต่ออ้อมมาได้ที่เบอร์โทรในคลิปนี้หรือพิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็ทักมาในแชทได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สองเก้าเก้าเก้า ส่งฟรีปลายทางค่ะ